แม่หยังก็ลูกสปริงบอร์ดจังไหน
ยายจ๋าจ่ายเงินให้หนูเนี่ย
อยู่ใส่ละผู้เพิ่นอันนั่นน่ะ
อันนี้ผู้ปากแดงๆ ตาโลนๆนี่เห็นมั้น่ะ
ใส่โอ้นี่บ่
ไม่ได้โซลา
รถไฟนี่เตี่ยโอ
ไปไหม้พาขึ้นไป
ยจะได้เจเรียนเอ้ยเพิ่นมาจ้ะ
ไม่เราต้องจ่ายเงินเพิ่นก่อนนะ
เออ ก็จะเอาเงินไปวางไว้โต๊ะแล้วตอนเย็นก็เข้ามาเอา
เพิ่นเพิ่นนอนแล้ว เออ บอกเพิ่นมาเอาจ้ะฮะจะรอขั้นพี่ค่ะโอ้
พี่เปิดได้ไหม น้องจ่ายตังค์เขาอยากเล่นน่ะ เปิดให้หน่อย
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายสาเล่นเป็นหมูนะ
ฮะ
ยายสาเล่นเป็นเพื่อนหน่อย
ตายหาแนวยากให้กูระบาดนี่
ไปพี่บิงเล่นเป็นเพื่อนหน่อยนะ
โอ้
เอาถ้าของเขาขาดขึ้นมาทำไงให้ยายสาขึ้นด้วยมันไม่ได้ปะ
ของเพิ่นก็ขาดพันต่อ
นั่นนั่น
มาค่ะ
นั่นชนยายิ่งนะ
ยายยิง
ขาดยากขึ้นไปขาเดียวอะขาดตั้มซะแล้ว
เอามาเปิดจริง
เออ
ๆ แล้วเร็ว
ของเขาดีจริงๆ
จ่ายตังค์
เท่าไหร่คะน้องจะเล่น สี่สิบขึ้นเลยเดี๋ยวยายจ่ายให้ไป
ขึ้นเลยเดี๋ยวยายจ่ายให้
เออเดี๋ยวยายจ่ายให้เอามามาเอาตังค่ะ
เอา
เล่นนี่แหละค่ะให้น้องเล่นอันนี้แหละค่ะ ค่ะ เปิดเลยค่ะ เอาบานเฮ้ยลิงหน่อยบานนี้
มาปลุกมาปลุกก็เปิดจะได้เนาะ
<laughs> เอาเลยลูกเดี๋ยวยายจ่ายเงินให้ลูกขึ้นเลยยองเลย เออ ไปโดดฝุ่นซี่อันฝุ่นฮึบฮึบ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาสร้อยคอยแม่เบิ่งหลานสร้อยคอยแม่เอ้าสอกกระเทียพ่อสองโอ้ยตายแล้วหลานคอย
ส่งกันดีเนี่ย ส่งกันดี
โอ้โอ้เอ้ากระโดดแม่กระโดดแม่ฮึบ
ระวังขอบเหล็กนะ
หนึ่ง สองสามอ้อเหมือนเหมือนเหมือนเถอะหลานกูโอ้
พอแล้วสี่สิบบาทได้แค่นี้แหละ
ฮึบฮึบฮึบตีลังกาตีลังกาไปเลยตีลังกาฮึบไป
โอ้ ย เตยล่าว่ากับว่าได้เมื่อยได้หยังก็อยากเมื่อยตื่ม
เดี๋ยวเธอเอาเอานี้ขึ้นไปไว้บอกข้างหลังให้หน่อยหน่อย
ว่าตรงไหนล้างสุดเหรอ
เบาะหลังสุดเลยเดี๋ยวเขาจะเอาเงินให้เพื่อนเมื่อยปะบันเมื่อยปะเมื่อยปะฮะเมื่อยปะพี่น้องโอ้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 อย่าเรียนลูกมันแห่งมิแต่หมอก อืมจะได้เรียนมาพี่น้องค่ะเรียนมามา ยายมาสั่นโอ้โอ้อย่าเรียนอย่าเรียนอย่าเรียนโอ้ยพี่น้องเอ้ยความสุขของหลาน เมื่อยแอแลหอบแล้วเมื่อยแอแลแล้ว
ไอ้สาไปเอิญพ่อหนูมาเล่นน้ำแม่
เอิ้นไผก่อ
อีพ่อ
เอิ้นอีพ่อมาเล่นน้ำพ่อสิคืนได้บ่ล่ะลูก
ขึ้นได้
อันนี้จะมาพาพ่อรู้ติ
ไม่รู้เขาเล่นสิบคนเขายังเล่นนะพี่เมงมาเล่นด้วยกันนะ
อันนี้ อันนี้มาพาพ่อรู้ติ เธอถ้าจบเอาเงินนั่นสี่สิบบาทเลยเพิ่นไปล่ะแม็กแม็กแม็กบอกชายกูได้แม็ก
เรียกเรียกพี่จ๋ามาเล่นสิ
พี่จ๋ามาเล่นแล้ว
ฮึบดึง ดึง โอ้ยพี่น้องเออความสุขกองหลานไม่ใช่จากกันมีความสุขแล้วล่ะยายจ่ายให้แล้วนะลูกนะ เออเพื่อนพี่น้องเอ้ย FC เพื่อนกันมาขอถ่ายรูปพร้อมพุ่นอ่ะเออจะอ่อนให้พี่น้องแค่อื้อให้หลานเล่นบัดนี้พี่น้องไปให้หลานเล่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเว้ย
โอ้ยพี่ขึ้นมาปะนะปะ